ทำข้าวเสร็จเต็มตัวแล้วเด้อ
ตัวออกสตาร์ทไม้หนึ่ง ส่งให้
เร็วไฟเร็วมันครับ ส่งให้รังสรรค์วิ่งไม้หนึ่งส่งให้ไม้สองซิโรด
เจ้าของเบ็ด รังสรรค์วิ่งไม้เร็วจวดซิโรด
โอ้
เอาสวิงมาตัก
ก็จะตัก ไปเอาไปขว้างกันไหมน้ำแข็งตักเอาแต่น้ำกัน เนี่ย
เยอะตีกันนี้หลังจากที่นั้น บรรยายไปด้วย บรรยากาศก่อนแข่ง ทุกคนกินข้าวอิ่มแล้วพร้อมเย่อปลา
ทำท่าทางนะกัน
ทุกคนกินข้าวอิ่มใหม่ๆครับเดี๋ยวก็จะได้เย่อปลากันแล้วครับพวกเรา
ไม่ไปไม่เนี่ย เนี่ย ไม่อ่ะไม่น่าไปอ่ะ
ตอนนี้ตั้งโด่งอยู่ใน37คันเบ็ดครับ แล้วมีสำรองอีก5คัน โอ้เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วจ้ะ
นุ่นออมละ
จีบอีกแล้วจีบอีกแล้วจีบอีกแล้วนะ
ทายไปก่อนทายปลาออกก่อน
กำลังจีบ
อันนี้ให้ยี่ไปสโลก้าออกคลิปมาโดน
นวลจันทร์กำลัง ไข่ไก่
พอยีชกจะออกมันจะเอาหางดีดขึ้นพ่อมนะครับ
นวลจันทร์นวลจันทร์ถ้าเลื่อนนี้นะ มันเลื่อน เดี๋ยวก่อนมุดลงกินไส้ไก่ของรังสรรค์หมักมาจากแม่ฮ่องสอน
ผักนี่เอาใส่ถังไว้ ของไม่เน่า
นี่เนี่ยใบตักอีกนี่ตักเอาน้ำนี้เอาน้ำแข็งไปตักมัน นี่